สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมต่อยมวยกันนะครับ เราจะมาต่อยมวยกันนะครับ แต่ในเกมนะ ผมบอกเลยว่ายังไม่มีคนไหนที่สามารถเอาชนะผมได้นะครับ ในเกมนะ นะครับถ้าในชีวิตจริงโอ้โหเละเทะ อุ้ยลืมปิดเสียงเพลงโอ้โหได้ยินแป๊บเดียวคงไม่เป็นไรหรอกนะครับผม ดีบูอะไรล่ะ โอเคครับผม ไปครับ เราจะ ทำการ คว้าชัย ในการในศึกนี้นะครับผม ทีบแล้วยับ เอ เอแล้วเตะมาแล้ว โอ้โหตรงนี้ครับ เข้าหลังเต็ม โอ้โหเข้าหัวครับ โอ้โห นี่ไงมาแล้ว ยับไปก็เลยต่อครับ อันนี้จังหวะนี้ก็เลยใส่มา นี่ไงตับตับ นะซ้ำด้วย เอ็ม เอ็ม เอ ครับ เอ็ม เอ็ม เอ ซ้ำได้ ซ้ำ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 นี่ ซ้ำครับซ้ำจนไม่เหลือแล้วตับนี่ครับ ซ้ำโอ้ยเตะหัว ก็จุยกระจายหมดอือหือ ก็เตะหัว แล้วก็เลยปัก โอ้ยโดนโดนเกือบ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 โดน ทีบไปแล้วเอซีเอซีเอ แล้วทีบ อืมกูต่อยผมได้แล้ว เหมือนตีเอ็ดเอ็ด เอ็ด นี่ไงโอ้โหเขาเตะต่อยเอวผมลอยเลยฮะ เขาต่อยเอวผมลอยเหรอฮะ ฮะต่อยเอวลอยเหรอฮะต่อยเอวลอยเหรอต่อยเอวลอยเหรอฮะ ฮะต่อยเอวลอยเหรอ ต่อยเอวลอยเหรอต่อยเอวลอยเหรอฮะ เมื่อกี้สับขาเราแบบว่า นี่ไง ถีบไป มาถีบปุ๊บแล้ว ถีบแบบ ไม่ได้ลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องไม่ต้องลุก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  ไม่ต้องลุก อือโอ้โหโดนครับ ตับ เอ้าผมมือขาดได้ไงเนี่ย โอ้โหไม่สนุกเลยอ่ะ โอ้โหผมก็ต่อยนะควร ผม น่าจะไม่ขาดนะ เดี๋ยวโดนโอ้โหคะแนนป่านนี้ถึงพันแล้วนะครับถ้ามือผมยังอยู่เดี๋ยว ต่ำหน่อยแล้วตับโอ้โห หัวกระจายหมดครับ เลือดพุ่งเลย ทีบมาแล้วลูกนี้ก็เลยเตะ อี อี นี่ครับเตะโอ้โหเตะเข้าเอวครับผม อืมเออเออเออเข้ากระจับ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 อุ้ยท้องเข้ากระจับเข้ากระจับเข้ากระจับ เข้ากระจับเข้ากระจับ เออกระจับ กระจับโอ้โห กระจับอือ เตะ เอ้ยเข้ากระจับโอ้โห เออถีบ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 แล้วโอ้โห เอ เอเต็มอกครับ นี่ไงถีบหัว เตะ เอโอ้โหยกตูดลอยครับ เอายกผมเอวลอยใช่ไหมอันนี้ยกตูดลอยตูดลอยตูดลอย ตูดลอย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 เออ ตูดลอยเออ ตูดลอย ทีบโอ้โหบอกเลย ตายแบบน่าสงสาร เจอไอ้ เออ เออใช้ตีนใช้เท้าอย่างเดียว เฮ้อ เฮ้อเฮ้อโอ้โหตรงนี้ครับล้มเลย เตะโอ้ยเขามาอย่างนี้ เดี๋ยวโดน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 โอ้โหโดนนะ เรียบร้อยครับล้มล้มเหรอ ล้มเหรอก็ล้มหรือ โอ้ยหัวโขกเลย เฮ้ยอย่าให้เอาจริงอย่าให้เอาจริงโอ้ยโอ้ยออกโอ้โหโอ้ยก็จะได้สองพันคะแนน โอ้ยนี่ เออโอ้โห เขาไม่ออกไป โอ้ยไกล อืม ถีบเลย ห้าวหืมวงเลย ปูซี่อะไรอ่ะมาครับผม มานะ ผีครับโอ้โหเจอกับแดงแรงฤทธิ์ครับผมผีเหรอนี่ขาวเชีย ผีเหรอ ผีบอกโอ้โหแข็งแกร่งแข็งแกร่งอยู่แข็งแกร่งนะเนี่ย แก่งใช้ได้เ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 ก่งใช้ได้โอ้โหอะไรนั่น เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ ทำอะไรหืมอะไร หืมเอ้ยเตะหัวเลย ทำอะไรฮะเมื่อกี้ทำอะไรหืมทำอะไรฮะ ทำอะไร ทำอะไรหืมเมื่อกี้ทำอะไร ต่อยเหรอเออ มาดิ ฮะมานะนี่ไงโดนนี่ เตะมือขาดอือหือ เตะโอ้โห ล้มเลยต่อยต่อยแขนเหรอหืมต่อยขาเหรอต่อยขาเหรอ โอ้ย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  แล้วเออ เออเออ เออซ้ำซ้ำซ้ำเลยเตะ เอ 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 โอ้โห หัวโชก เออเออ เออ ทีบทำ ใส่โอ้โหเขาเข้าอกอะ ตับโอ้โห เข่าเมื่อกี้ตับโอ้โห เขาทำอะไรวะนั่นทำไมเตะ แล้วเขาไม่ล้มล่ะโอ้โหนี่ไงนี่ไงโดนโดนล้มไป ล้มไป ล้มไปล้มไป นี่ ต่อยหลัง เข้ากระจับเข้าท้องท้อง ก็จะโอ้โห มือสะบัดไปโดนหัว เข้าท้องโอ้โหท้อง ท้องคือแบบว่าท้องอันนี้คือแบบว่าท้องน่าจะเสียเสียเลยครับต้องใช้ปัจแจซ่อมอะไรอ่ะ ลูกนี้คือยับมากระเด็นเลย อือหือแล้วลูกนี้ก็กระเด็นครับ นี่ไงทีบ แย็บ เอโอ้โหเอ โอ้โหยังกาดได้ทันเอ เอ เอ เชีย อ้า อือหือเต็มหัว แต่ดีคือเขาใส่เฮดการ์ด ถ้าเขาไม่ใส่เฮดการ์ดนี่หลุดไปนานแล้วนะครับหัว แต่จริงๆไม่เกี่ยวหรอกครับ ให้กาดเป็นพ็อปเฉยๆ นะ โอ้โหล่วงเลยครับอย่างนี้ แยบ แยบ ต่อย เอ เอ อุ้ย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  ถีบเลยแยบเลยถีบเตะเตะเตะซ้ำซ้ำซ้ำด้วยซ้ำด้วยซ้ำถีบแล้วต่อยแล้วยับเข้าหน้าโอ้ยล้มนอนกิ้งเลย กระทืบไงกระทืบหนอกระทืบ เตะครับเตะโอ้โห กำลังจะเตะเลยโดนต่อยอกครับ อือหือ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 เอ้ยเอ้ยโอ้โหเขาต่อย ต่อยมาแบบว่ายังยับยับเลยฮะไม่ยับไม่ยับไม่ยั้งเลย ต่อยมายับไม่ยั้งเลยเหรอหือ หือ อือหือเข้าเข้าเข้า อ่า มาโอ้โหโอ้โหเข้าหน้านะหน้านะหน้านะจ๊ะ หน้านะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะ เอ้ยเอ้ยโอ้โห เข้าปลายคางแล้วหลุดเลยครับ หัวหลุด ฮะ ฮะฮะ เชื่อหรือนี่ฮึ วี ไปไปซะ ไปซะ ไปซะ อี ถีบโอ้โหอะไรมันทำอะไรอะ ตั้งแต่ลูกที่ได้ร้อยหกสิบแล้วโอ้ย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  โอ้โหท่าท่า ท่ามันทั้งสิบแปดบวกทั้งกัน ไม่ใช่แล้วโอ้โหนี่ก็โอ้โหโอ้โหเขาเย็บเข้ามือ มือหลุดเลย มือหลุดเลยหือ หือหือ มือหลุดเลยเห็นไหม อี มือหลุดเลย โอ้โห มือหลุดเลยเดี๋ยวไปดู FC Mobile กันบ้างครับผม มาผมมาอยู่ในเกม อี เอ Sport นะครับผม อี เอ Sport Barcelona ไม่ใช่ อี เอ Sport อ่ะ Barcelona โรมาโรมาโรมา Barcelona เอ่อ อี เอ Sport เอฟ ซี Barcelona เอฟ ซี Bayern Munich เอฟ ซี อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile E Sport เอฟ ซี Barcelona เออ เอฟ ซี บาทีม เอฟ ซี Barcelona ถ้าเติม อี เอ Sport เอฟ ซี Barcelona เข้าไปมันจะดูแบบว่าเข้ามากเลย ผมได้ขายกูตรัวนะครับเอ้าออกมาทำไมเนี่ย โอ้ยมาร้านครับพึ่งดื้อ ขายกูตัวดีนะขายกูตัวดีกว่านะครับผม เอาไปซื้อนี่ครับนาเอ็ดวินฟานเดอร์ซี เดอซานะครับ ฟานเดอร์ซงเดอซานะครับ ฟานเดอร์ซาเดอไซ ฟานเดอร์ไซเดอซา ว่าทำไมเหลือแค่สองล้านอ่ะจาน จานทำไมหักผมเยอะจัง โอ้โห หักผมเยอะจัง จาน จังหักผมเยอะจังจะเกิบจับผมเยอะจังหักผมเยอะจัง วิหักผมเยอะเถอะ นะเอ็ดวินเนี่ยเอาไว้ก่อนนะเอ็ดวินเอาไว้ก่อน นะเอ็ดวินเอาไว้ก่อน ไปดู จี เค นะ จี เค เนี่ยผมว่าคิดว่าจะเอาเป็นราคาถูกด้วยกัน จี เค ราคาถูกเชสนี่ไหม โอ้ยเชสนี่มันก็จะเกินไปแถวเชสนี่อ่ะ ดอนนารุมะอ่าดอนนารุมะน่าจะดีนะ ดอนนารุมะดอนนารุมะดอนนารุมะดอน ดอนนารุมะผมจำได้ว่าน่าจะมีร่างสักเก้าสิบหน่วง ร่างที่มันเป็นการ์ดอันเนี้ยครับ อ่าดอนนารุมะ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  ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่แหละครับแต่ว่าไม่ใช่ดอนนารุมะร่างนี้โอ้โห ดอนนารุมะร่างอื่นฮะได้ไหมพี่บ่าวเอ๋ย พี่บ่าวขอดอนนารุมะได้บ่ครับนี่ไงดอนนารุมะ โอ้ยเลยดอนนารุมะครับ ยี่สิบเอ็ดล้าน โคตรแพง เลฟยาชินอืมเลฟยาชินงั้นเลย งั้นเลยงั้นเลย เม็ดแดงสามสิบกว่าล้านนะครับ เอาเม็ดม่วงดีไหมก็ได้นะเม็ดม่วงก็ได้ นอยเออร์ครับผมนอยเออร์ครับนอยเออร์ นอยเออร์ ว้าวว้าวว้าว อะไรอ่ะ นอยเออร์ว้าวว้าวว้าวอะไรอะครับ นี่ก็เล่นมุกจุดได้ เนี่ยจะได้เลือกซื้อไหมเนี่ยโกเนี่ยอ่ะเอาโกก่อนนะครับ เอาโกก่อนกองหน้านะ โอ้โหแปดสิบสามส่วนสูงแปดสิบสามจะบ้าตาย นี่แหละโกเบลเนี่ยแหละ เม็ด ไม่ซื้อก็ได้ ปีเตอร์เช็คเหรอ โอ้ส่วนสูงได้อยู่ อยากได้ฟอเตอร์ ตำแหน่ง จี เค ทีม เอ่อ นี่ทีม ทีม ทีมสเปอร์ครับผม ตำแหน่ง จี เค ทีมสเปอร์ ฟอเตอร์ ตึงตั้งแต่ภาคก่อน ส่วนสูง สองร้อยหนึ่ง เมตรครับ โคตรสูง สามล้าน อืม ซื้อแล้วจะเหลือ มีคนขายอยู่ครับ สามล้าน ฟอเตอร์ ซื้อมาต้องใช้ด้วยนะ อ่า มันต้องใช้ด้วยนะครับ ส่วนสูงเขาดี ผมอยากได้นะครับ ตำแหน่ง เอส ที ของทีม ของทีม เอส ที ครับ ตำแหน่ง เอส ที นะ ผมจะเลือกตำแหน่ง ตำแหน่ง เอส ที นะครับผม คนที่ผมจะเลือกนั่นก็คือ โรนัลโดนาย โอ้โห ไปเอาตัวแพงซะแล้วอะ โมเซียล่า โมซาร่า โอ้โห แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคน เคน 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 รีก เนี่ยแม่ ก็นี่พวกนี้ลีกก็ แปดล้านครับ สิบสองล้าน ได้เม็ดม่วง สิบสองล้านได้เม็ดม่วงเหรอ อู้ ดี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 เว้ย ดีนะ สิบสองล้านได้เม็ดม่วงเนี่ย นี่ครับ เลี้ยงดี แข็งแกร่งเหนือชั้น โอ้ เหนือชั้นอยู่ ใส่ก้อยได้ เออ ถึงแม้จะถนัดเท้าขวา แต่ก็ใส่ก้อยได้แบบว่า ชิงชิงอะไรประมาณนั้นนะ นะครับ นี่แหละ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ของเรานะครับ ฟอเตอร์นี่ก็ไม่ได้สักที เราจะไปเลือก สองลีกนี่ก็ได้นะ ตำแหน่ง จี เค ตำแหน่ง จี เค ครับผม เราก็จะเลือกคนที่ไม่ได้ดีมากนะครับ อย่าง ฟอเตอร์ ฟอเตอร์ อยู่ไหน ฟอเตอร์ ซื้อกดซื้ออีกครั้งไปแล้วก็ กดครับ ส่วนสูงขนาดนี้ เหนียวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม นะครับ ไม่เหนียวไม่เป็นไร เพราะว่าเรามัน เรา เราไม่เน้นโกใช่ไหม เราไม่ได้เน้นโกครับ เฮ้ย ฟอเตอร์ ออกมาก่อน อย่าพึ่ง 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 เกือบขายฟอเตอร์ออก อย่าพึ่งขายออกอ่ะ ฟอเตอร์อ่ะ อย่าพึ่งขายฟอเตอร์ออก ดอนนารุม่า อันนี้มันก็ไม่ได้ดีอ่ะ ถ้าจะซื้อดอนนารุม่าใช่ไหม หน้าเก้าสิบยังแทบจะไม่มีเงินซื้อเลยครับ แล้วร่างนี้ก็อย่าหวังว่าจะมีเงินซื้อ โอนาน่า โอนาน่า เฮ้ย อาจจะได้นะ อาจจะได้ อาจจะดีก็ได้ อาจจะดีก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ นะครับ เออฮะ ตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับผม เอ็มบัปเป้เราได้มาแล้ว เราได้เอ็มบัปเป้มาแล้วครับ เราได้ปัปเป้มาแล้ว เราเลือกเล่นเป็น สี่สองสี่อันดีครับ เลือกเล่นเป็นสี่สองสี่อย่างรวดเร็ว ผมคิดว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยถ้า train นิดหน่อยนะ ยิงประตูค่อนข้างดีครับ ห้าดาวด้วย เรื่องการยิงความคล่องแคล่วเลยกัน ความเร็วความเร็วเอ็มบัปเป้นี่ต้องมีความเร็ว ชาบีลองโซ่สละ สละชาบีซะแล้ว ชาบีผู้อยู่กับเรามาอย่างยาวนาน โอ้โห ความเร็วระดับพระการ นี่มันพระการเหลือเกินความเร็ว ความเร็วสุดยอดมากครับ เอ็มบัปเป้ความเร็วสุดยอดมากนะ อันนี้แค่ train สิบ สิบเท่าไหร่นะ สิบสองนั่น สิบสอง สิบสามเลยครับเนี่ย อันนี้ train ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ส่วนฟอสเตอร์ อ๋อ ฟอสเตอร์ยังไม่ได้เลือกมาหรอวะเนี่ย เอาเป็นลีก พรีเมียร์ลีกครับ โกพรีเมียร์ลีก โกพรีเมียร์เนี่ย มีเยอะมาก นี่ครับหลายคนนะ นี่ครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ ถ้าบินซูเปอร์แมนนะครับผม นี่โป๊กก็น่าเล่นอยู่ เฮ้ย นี่โป๊กน่าเล่นนะ นี่โป๊กน่าเล่นนะ นี่โป๊กก็ไม่ธรรมดานะครับ น่าเล่นอยู่ ฟอสเตอร์เนี่ยแหละ ฟอสเตอร์เนี่ยแหละผมตัดสินใจแล้วฟอสเตอร์ ตัดสินใจสุดๆแล้วฟอสเตอร์เนี่ยแหละนะ ฟอสเตอร์ เดี๋ยวเราจะสั่งเม็ดแดงสองตัวแล้วกัน เม็ดแดง อุ๊ยเม็ดแดงเฉยๆไม่เอาอ่ะเม็ดม่วง มันไม่มีสีฟ้าเลยอ่ะ มันมีแต่สีแดงโถ ระหว่างที่เราซื้อฟอสเตอร์อยู่เนี่ย เราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเราใช้โก โกตะล่อมนะครับผมแต่ อาจจะได้นะครับ เราอาจจะชนะเขาได้เพราะว่าเรามีเอปเป้นะครับผม มาครับ บอกเลยสายยิงซิซิโก้นี่สายยิงนะครับผม ส่วนเอปเป้สายวิ่งครับวิ่งว่าวิ่งแหกแสลกพังนะครับไอ้สแลกสแลก วิ่งแหกสแลกพังแน่นอน นะ เอ็มบัปเป้ครับนี่ครับมาในชุดทีมนี่ครับฝรั่งเศส นะเขามาในทีมเลสเตอร์ซิตี้ นะครับผมโอ้ยโทรศัพท์ร่วง โอ้แดนหลังเขาไม่ได้เน้นเลยเขาเน้นแดนหน้าเลยเนี่ย เขาเน้นแดนหน้าเลยครับแดนหน้านี่อัดเต็มเลยนะ แดนหน้านี่จัดเต็มครับผมเขาจัดแดนหน้าเต็มเต็มเลยนะ เขาจัดแดนหน้าแบบว่าสุดยอดมากครับจัดจัดเต็มเลยแดนหน้าเขาจัดเต็มเลย เขา จัดจัดเต็มครับจัดแดนหน้าเต็มเลย เขาจัดเต็มครับแดนหน้าจัดเต็ม รู้สึกเห็นชื่อคีเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยแล้วมันรู้สึกแบบว่าอุ่นใจขึ้นมาครับ โอ้โห ไปงูๆเลยนะครับ คือแบบว่าเลี้ยงไปงูๆเลยนะ คือแบบไม่ได้หลบไม่ได้ซิกแซกไม่ได้อันนี้กระเดกอะไรสักอย่างนะครับผม ปัน เออเขาก็ยังสกัดได้ โคหมด ความหวังนั่งน้ำตาริน โอ้โห กองเต้ครับ จังหวะลิงไอจังหวะยิงเราเยอะมากนะครับผม โอ้โห โก เหี่ยวเกิน เอ็มบัปเป้ครับ เฮ้ยไม่ใช่ซาลิบานี่ว่าโอ้โห เอ็มบัปเป้ไม่ได้โหม่งอ่ะถ้าเอ็มบัปเป้โหม่งเข้าไปนานแล้ว ซาลิบาโอ้โหโทษซาลิบาเลยอ่ะไปทำหน้าไปทำสีตัวให้เหมือนเอ็มบัปเป้อ่ะผมถึงส่งไปให้อ่ะ ผมจะส่งไปให้เอ็มบัปเป้โอ้โห ปะโจ เอ็มบัปเป้แทงช่องยังไงก็ชนะนะครับผมเพราะว่าวิ่งเร็วเกินนะ บางทีมันก็เร็วเกินไปนะครับ มันก็เกินไปนะครับบางทีเอ็มเอ็มบัปเป้เนี่ยบางทีเขาก็วิ่งเร็วเกินไปนะครับผม โอ้ปัปเป้นิดเดียวครับ ปัปเป้เกือบหนีรอด อ่าโอเคเขามาได้ ไอชา ไอชา อะไรอะไอชาคืออะไร ตั้มโอ้โห ยิงเบามาก ครับโอ้โหส่ง ส่งอะไรวะเนี่ย เห็นปะเป้ แป๊กโอ้โหเตะแป๊ก ร้องเลยเอ็มบัปเป้ เห็นแป๊กปุ๊บนี่โอ้โหสายตา สายตา เช็คเช็คก่อนว่าสายตาเอียงระดับไหนมันมีมันเป็นไปได้เหรอฮะเอ็มบัปเป้แบบว่าเตะแป๊กแบบนั้นอะ คือแบบเออเลยอะ อุ้ย ฟาวไหมโอ้โหไม่ฟาวจาน โอ้โหดันขนาดนั้นอะ ล่วงกิ้งเลยอ่ะจานโอ้โห จาน เป่าอะไรมาเนี่ย เป่าเขาให้เป่านกหวีดไม่ใช่เป่ากบจาน อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอลบอลบอล เลนฟอร์ดเลนฟอร์ด โอ้โห เอ็มบัปเป้อยู่ข้างหลัง โอ้โห ลูกนั้นก็ไม่ได้ฟาวล์ ปะโตเอ้ย เฮ้ยตีเสมอ yes เน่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  Yes, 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 yes. โอ้ตีเสมอจนได้โอ้โอ้โอ้ทีมหนีตาย หนีตายครับผมหนีตายหนีตายก่อน หนีตายครับโอ้โหทดห้านาที เหมือนเป็นใจให้กับเจ้าบ้านได้ลุกเกมขึ้นอุ๊ย อุ๊ยแน่นอน แน่นอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ โอ้ย โอ้พระเจ้ายังเห็นใจพระเจ้ายังเห็นใจ พระเจ้าเห็นใจผมนะพระเจ้าเห็นใจผม เราจะไปทีมเมืองไทยครับทีมที่บอกในทีมผมนี่หนีตายนะครับเพราะว่าดูแรงครับผมโอ้โหแพ้ยับยับเลยนะครับ บอกเลยว่าหนีตายแล้วก็หนีตายนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราหนีตายกันมาได้นะครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ผมจะพาทุกคนไปหนีตายอีกนะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ